สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint 2007 นะคะ ในการใช้งานเบื้องต้นนี้ก็คือ ดิฉันจะสอนในเรื่องของการสร้างข้อความนะคะ การแทรกรูปภาพค่ะ การเพิ่มภาพนิ่งในงานของเรานะคะ และการเปลี่ยนพื้นหลังของงานค่ะ เริ่มต้นนะคะก็คือการเข้าสู่โปรแกรมนะคะ เริ่มจากการคลิกที่ปุ่ม Start ค่ะ และ All Program นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่มีคำว่า Microsoft Office นะคะ และหาโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint ค่ะ 2007 นะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์เป็นออกจากสีส้มๆนะคะ เริ่มแรกนะคะคือการเพิ่มข้อความนะคะ คือเราสามารถพิมพ์ข้อความนะคะได้เหมือนการพิมพ์งานในโปรแกรม Microsoft Word ได้ปกตินะคะ ก็คือพิมพ์ได้ตามปกติเลยค่ะ และการแก้ไขก็คือเราก็ลบได้ตามปกติเหมือนในโปรแกรม Microsoft Word เลยนะคะเมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถปรับแต่งตัวหนังสือของเราได้ค่ะ เราสามารถปรับขนาดตัวอักษรหรือรูปแบบของตัวหนังสือได้นะคะ และต่อไปนะคะก็คือการแทรกรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นก็คือลบกล่องข้อความก่อนนะคะ คือคลิกตรงกล่องข้อความและคลิกเมาส์ขวานะคะ และกดคำว่าตัดเลยค่ะ กล่องข้อความก็จะหายไปนะคะ ในการแทรกรูปภาพก็คือ คลิกที่คำว่าแทรกค่ะ รูปภาพนะคะ จะมีโฟลเดอร์นะคะโผล่ขึ้นมา คือให้เราเลือกว่าเราต้องการนำรูปภาพจากโฟลเดอร์ไหนที่เราได้เก็บรูปไว้แล้วนะคะ หากต้องการรูปไหนก็คือให้คลิกตรงรูปเลยนะคะ และกดคำว่าแทรกค่ะ จะสังเกตว่ารูปภาพของเราจะมีขนาดที่ใหญ่เกินไปนะคะ เราสามารถปรับแต่งขนาดของรูปได้ค่ะ จากมุมนี้นะคะ ให้คลิกเมาส์ค้างไว้ให้เมาส์ของเรามีสัญลักษณ์เป็นตัวบวกนะคะ สีดำอย่างนี้นะคะ และคลิกเมาส์ค้างและลากตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ขนาดรูปภาพที่ต้องการนะคะ เราสามารถเคลื่อนย้ายรูปภาพของเรานะคะ ไปวางไว้ณจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะคือการ เพิ่มภาพนิ่งในงานนะคะ คือการเพิ่มสไลด์นั่นเองนะคะ ให้หาที่คำว่าหน้าแรกค่ะ และสร้างภาพนิ่งนะคะ จะสังเกตได้ว่า ในการเพิ่มภาพนิ่งนั้นจะมีชุดรูปแบบของ Office ให้เราเลือกอยู่หลายแบบนะคะ เราสามารถเลือกได้ตามที่ เราจะนำไปใช้กับงานของเราได้อย่างเหมาะสมนะคะ นี่คือการสาธิตเลือกในรูปแบบของชื่อเรื่องและเนื้อหานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถกด Enter ได้เลยนะคะ จะสังเกตว่าภาพนิ่งของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ จะสังเกตว่าใน ภาพนิ่งของเรานะคะ จะมี สัญลักษณ์ เป็น อยู่ตรงกลางนะคะ นี่ก็คือการแทรกตารางนะคะ แทรกแผนภูมิค่ะ แทรกกราฟิก Smart Art นะคะ แทรกรูปภาพจากแฟ้มค่ะ แทรกภาพตัดปะนะคะ และแทรก media clip ค่ะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อความสะดวกของ เรานะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรูปภาพหรือแผนภูมิ หรือแทรกตารางเข้ามาในงานของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเลือกตรงชุดรูปแบบนะคะ และในการเพิ่มพื้นหลังของเราก็คือ ให้คลิกเมาส์ขวานะคะ ตรงพื้นที่ว่างของสไลด์ของเรานะคะ ในงานของเรานั่นเอง เลือกคำว่าจัดรูปแบบพื้นหลังนะคะ จะมี รูปแบบพื้นหลังให้เราเลือกอยู่หลากหลายแบบนะคะ คือหากเราต้องการแบบที่มันเป็นสีทึบนะคะ เช่น สีตรงนี้นะคะ คือให้เราเลือกว่าเราต้องการสีแบบไหน ก็คือจะเป็นการเพิ่มเป็นสีทั้งสไลด์ไปเลย คือไม่มีลวดลายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ ช่องที่2นี้ก็คือการไล่ระดับสีนะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบสีได้นะคะ พื้นหลังของเราที่เราต้องการค่ะ แต่ว่าในลักษณะอย่างนี้ก็คืองานจะดูลายตาและ จะเด่นกว่าข้อความหรือเนื้องานของเรานะคะ เราควรเลือกสีที่มันอ่อนๆ และเน้นที่ตัวหนังสือของเรามากกว่านะคะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ต้องการใช้พื้นหลังเป็นรูปภาพหรือรูปการ์ตูนนะคะ ก็คือให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ การเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ หากเราต้องการนำรูปภาพหรือการ์ตูนที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะคะ ก็คือ ก่อนอื่นก็คือต้องคลิกตรง ช่องที่ ข้างล่างนี้ก่อนนะคือซ่อนกราฟิกและพื้นหลังนั่นเองนะคะ และเลือกรูปภาพได้จากแฟ้มเลยค่ะ หากได้รูปภาพที่ต้องการแล้วนะคะ คือ มันจะคล้ายๆกับตอนที่เราแทรกรูปภาพเข้าไปในเนื้องานนะคะ และให้คลิกคำว่าแทรกค่ะ สังเกตได้ว่าพื้นหลังนะคะ จะเป็นรูปดอกไม้นะคะ ที่เรา นำเข้ามา ให้สังเกตตรง ด้านซ้ายของมือนะคะ ตรงภาพนิ่งตัวข้างๆนะคะ จะสังเกตว่านี่คือสไลด์ที่2นะคะที่เราแทรกรูปภาพเข้าไปให้เป็นพื้นหลังนะคะ แต่ว่าในเมื่อ พื้นหลังรูปที่2นะคะ แต่พื้นหลังสไลด์ที่1กับ สไลด์ที่3ยังไม่มีนะคะ หากเราต้องการนำไปใช้กับ อีกทั้ง2สไลด์ก็คือให้คลิกคำว่านำไปใช้กับทั้งหมดค่ะ ผลปรากฏออกมาก็คือ ทั้ง3สไลด์งานของเรานะคะ จะมีพื้นหลังที่เหมือนกันนะคะ สังเกตจากด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ และต่อไปก็คือคลิกคำว่าปิดค่ะ งานของเราก็จะออกมาในรูปแบบของสไลด์ที่เหมือนกันนะคะ มีรูปภาพที่เราแทรกและเนื้อหาค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ